ช็อกเนาะกับสิ่งที่หมอทักมา
ค่ะ อืม จ้ะก็ช็อกเหมือนกันค่ะ ตอนนั้นก็ยังงงๆอยู่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ แต่ก็พอมามานั่งเช็คข่าวมาตามก็เออเคยพูดเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ จ้ะ
อย่างตอนนี้ก็มีทักมาอีก
<chuckles>
คู่หนึ่งเนาะ
ทักมาอีกคู่หนึ่งใช่ค่ะทักมาอีกคู่หนึ่งก็ก็ไม่อยากให้เกิดนะคะเมื่อวานพอตามข่าวแล้วก็มีมีไฮโซท่านหนึ่งที่รถมีปัญหาอันนั้นก็แอบตกใจแต่ว่าไม่มีใครเป็นอะไรก็ดีใจที่สุดแล้วใช่แล้วก็ขอให้แบบวงการบันเทิงเรามีความสุขเนาะ อ่ะรอดูข่าวดีกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
แปลว่าพอหลังจากนี้จะมีแบบข่าวดีที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ย
ข่าวดีจะมาตั้งแต่ช่วงประมาณสิงหาเป็นต้นไปค่ะ ใช่
สิงหาคือสิงหาปีนี้
ก็ถึงสิงหา
สิงหาปีนี้ค่ะก็จะแบบหลายคู่ทั้งแต่งเอยข่าวดีนู่นนี่นั่นเรื่องของการประกวดอะไรหลายๆอย่างเงี้ยค่ะก็ได้ยิ้มแหละ
เออแต่ก่อนที่จะถึงสิงหานี่คือเราต้องใจหายใจคว่ำกันอีกกี่รอบไหมคะ
อีก
จะมีอะไรแบบ
น่าจะเหลืออีกประมาณหนึ่งถึงสองรอบค่ะเพราะมาแล้วประมาณสองรอบใช่ไหมประมาณสองรอบค่ะปีนี้
มันยังมีเหตุการณ์อะไรพอเกริ่นหรือเล่าให้ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอ่อเอาเอาเท่าที่ตอนนี้ได้นะคะเอาเท่าที่ตอนนี้ได้ก็น่าจะเป็นช่วงประมาณช่วงเทศกาลเที่ยวอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เรื่องของฝนฟ้าทำให้มีอุบัติเหตุส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็หลังจากเทศกาลไปแล้วก็จะมีเรื่องของเอ่อดาราไปเป็นนักการเมืองหรืออะไรพวกเนี้ยค่อนข้างเยอะเหมือนกันก็
ค่ะ
ไม่ไม่เกี่ยวกับว่าเอ๊ะ
อืม
อุบัติเหตุไม่เกี่ยวกับอะไรที่มีอะไรเกี่ยวกับชีวิตขึ้นมาใช่ไหมคะ
ช่วงนั้นยังค่ะใช่ค่ะ
แต่คู่ที่แบบว่าแฟนกันทะเลาะกันอันนั้น
อืมอันนั้นก็ช่วงกลางปีนั่นแหละ จ้ะใช่
อืมที่เหลือก็จะแต่งหมดเลยใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่จะแต่งค่ะใช่ยิงยาวไป
ก็เหมือนว่าจะมีแบบเรื่องที่มันแบบไม่ค่อยดีสักสองสามเหตุการณ์หลังจากนั้นจะมีแต่เหตุการณ์ดีๆทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเหตุการณ์ดีๆหลังจากนี้ค่ะ
แปลว่าหลังจากเมษาไปก็อาจจะเป็นข่าวดีทั้งหมดเลยเหมือนกัน
หลังจากพฤษภาดีกว่าค่ะขอพูดคำนี้ค่ะ
พฤษภา
มันมีการเตือนอะไรบอกไหมว่าหรือว่าต้องต้องแบบรับมือยังไงไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือจริงๆแต่ละคนมันขึ้นอยู่กับการใช้ชีวิตเนาะวงการบันเทิงแต่ละคนเนี่ยคือขอแค่ว่าอย่าประมาทแล้วก็เอ่อเรื่องของการขับรถกับความอารมณ์ร้อนนะคะจะทำให้เป็นเหตุค่อนข้างเยอะก็เลยอยากให้แบบหนุ่มๆสาวๆเนี่ยขับรถดีๆกันหน่อยใช่